สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของการเงิน ปรับตัวเรื่องของพฤติกรรมผู้ซื้อการปรับสินค้าหรือตัว Product ต้องมีการพัฒนาระบบงานภายใน วัฏจักรของการทำธุรกิจทางด้านอสังหาริมทรัพย์เราก็ผ่านมาเยอะแล้วต้องทำใจ ผู้ประกอบการทางด้าน พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในปี 64 นะฮะสิ่งที่จะต้องทำ5อย่าง นะครับ ก็คือ 1 ก็คือการดูแลเรื่องสถานะทางการเงิน ของบริษัท ให้อยู่ในลักษณะที่ สามารถที่จะ หล่อเลี้ยง ธุรกิจได้ในภาวะที่ อาจจะไม่เอื้ออำนวยนะสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยเนี่ย ได้อย่างน้อยเนี่ย ที่สุดเนี่ยผมว่าต้องมี 1-2 ปีนะ เพราะว่าดูสถานการณ์แล้วเนี่ยเราคงจะต้อง ยอมรับว่า มันอาจจะมีกรณีที่เราไม่คาดคิดเนี่ยเกิดขึ้นได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของการเงินเรื่องที่2ที่เราจะต้องทำนะ ก็คือว่าต้องเข้าใจปรับตัว เรื่องของพฤติกรรม ผู้ซื้อนะครับ การสื่อสารผ่าน การใช้ digital marketing เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารผ่านระบบ ออนไลน์ระบบมือถือ นะครับการใช้เว็บไซต์การเข้าไป ใช้ประโยชน์ของพวก Facebook นะฮะหรือตัว ใช้แอปพลิเคชันต่างๆในการที่จะทำให้ผู้ซื้อเนี่ย ได้รับข่าวสารและได้รับการสื่อสารที่ทั่วถึงนะฮะแล้วก็ โน้มน้าวจิตใจให้เขาเข้าใจ จุดขายของโครงการแล้วก็การเตรียมทำ ฐานข้อมูลลูกค้าเพื่อเก็บเอาไว้ในการที่จะสื่อสารกับลูกค้าในอนาคตด้วยนะครับ เรื่องที่3ที่เราต้องทำก็คือ การปรับสินค้าหรือตัว Product ให้เข้ากับสถานการณ์ ปัจจุบันและครับพฤติกรรมผู้ซื้อที่เปลี่ยนไป นะครับคือตอนนี้ทุกคนก็ได้รับประสบการณ์ทางด้าน การระบาดของเชื้อโรคนะฮะ หลายคนก็มีประสบการณ์ในลักษณะที่กังวล ในเรื่องของการติดเชื้อดังนั้น ระบบ touchless คือการไปสัมผัสอะไรเนี่ยโดยไม่ต้องสัมผัสได้ไหม ตัวในบ้านเองก็ตามเนี่ย ตอนนี้ การใช้ teleconference การใช้ video conference การ work from home เนี่ย เริ่มมีบทบาทมากขึ้น พื้นที่ในบ้านที่ถูกดีไซน์ในอดีตไว้สำหรับเป็นพื้นที่สำหรับไม่ทำงาน เป็นพื้นที่อเนกประสงค์บ้างสันทนาการบ้างอย่างห้องรับแขกห้องทานอาหารเนี่ย นะหรือแม้กระทั่งรวมทั้งห้องนอนเนี่ย มีบางส่วนที่เราสามารถที่จะใช้ multi function furniture ที่ convert ปรับได้มาเป็นที่ทำงานชั่วคราวได้ไหมในบางเวลา การรับของสั่งของออนไลน์ เรามีการพัฒนา เกี่ยวกับการรับของออนไลน์ได้อย่างไง นะครับ เพราะตอนนี้คนเริ่มบริโภคสินค้าออนไลน์มากขึ้น คนในอนาคตอาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เขาต้องการ self-contained community ที่สามารถดูแลความปลอดภัย ความสะอาดสุขอนามัยภายใน โครงการนะ เราได้มีความพร้อมในการที่จะ service สิ่งเหล่านั้นยังไง เรื่องที่4เนี่ยคือการพัฒนาองค์กร นะครับ คือองค์กรที่ปัจจุบันนี้เราทำอยู่เนี่ยในอดีตเนี่ยเราต้องมาทำงานทุกวัน รวมทั้ง เราอาจจะไม่ได้กังวลเรื่องความ โรคระบาดนะฮะ แต่ปัจจุบันนี้องค์กร เราเริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป นะต้องมีพันผัดกันมาทำงานมี work from home มีการใช้ระบบ ที่ไม่ต้องสัมผัสนะ ในการประชุมเป็น teleconference คือการไปตรวจงานโดยไม่ต้องไปตรวจ โดยใช้โดรน โดยใช้การส่งข้อความส่งรูปภาพ มาให้ผู้บริหารดู นะฮะให้ข้อมูลผู้บริหารผ่านระบบ อินเทอร์เน็ตนะครับ สิ่งเหล่านี้ องค์กรได้มีการปรับตัว แล้วก็มีการทำ เขาเรียกระบบบริหารงานภายในเนี่ยรองรับสิ่งเหล่านี้หรือเปล่า บางคนไป work from home แต่ว่าอินเทอร์เน็ตไม่มี Wi-Fi ไม่มีให้เขาอุปกรณ์ทางการทำงาน work from home ไม่มี แล้วเขาจะไปทำงานได้มีประสิทธิภาพหรือเปล่าตอนที่เขาไปอยู่หรือเขาไปพักผ่อนที่บ้านมากกว่าไปทำงาน สิ่งเหล่านี้ เราก็ต้องมีการพัฒนาระบบงานภายใน แล้วก็ความพร้อมภายในที่จะรองรับการทำงานแบบ ยืดหยุ่น แบบนี้ในอนาคต เพราะว่าสังคมกับสภาพแวดล้อมมันอาจจะเปลี่ยนไป อันที่ 5 สุดท้าย ต้องทำใจ นะฮะ บางครั้งเนี่ยเราไปกังวลมากเกินไปกับการเติบโตขององค์กร เติบโตทางด้านธุรกิจว่าต้อง เอ๊ะทำไมปีนี้ยอดขายมันตกติดลบอย่างนี้ เราจะไปทำยังไงดี เราจะเจ๊งไหมเราจะมีอะไรไหม ก็บอกว่าจริงๆวัฏจักรของการทำธุรกิจทางด้านอสังหาริมทรัพย์เราก็ผ่านมาเยอะแล้ว ผมว่าเราก็ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาหลายรูปแบบแล้ว นะนาทีนี้เราก็เป็นเรื่องของโรคระบาด เรื่องของเศรษฐกิจที่มีการผันผวน นะครับ ผมว่า หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่า ธุรกิจมันมีทั้งขึ้นและลง ก็เลยไปกังวลแล้วก็เครียด นะแล้วทำให้ทีมงานหรือพนักงานก็เครียดตามไปด้วยแล้วมันไม่ใช่ความผิดของเขาเพราะว่า มันเป็นปัจจัยภายนอกเราไปแก้ไขปรับปรุงมันไม่ได้ไม่ใช่คนภายในไปทำให้มันเกิดขึ้นนั้นเราจะต้องเข้าใจแล้วก็ทำใจ นะแล้วก็เราจะได้มีสมองที่ค่อนข้าง มองเห็นช่องทางในการทำธุรกิจ ในการแก้ปัญหาในอนาคตแล้วก็ต้องไม่ไปคาดหวัง ในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้หรือเราเรียกว่าไปทำ unachievable target คือไปตั้งเป้าที่มันเป็นไปไม่ได้แล้วไป pressure ทีมงาน แล้วก็ทีม พนักงานของตนเองนะรวมทั้งเราอาจจะไม่เข้าใจสภาพแวดล้อม ว่าเขาไปเจอปัญหาอะไรมานะครับก็อยากจะให้ทุกคน ประสบความสำเร็จนะแล้วก็ทำใจ ยอมรับแล้วก็ปรับตัวให้ได้กับสภาพแวดล้อมแบบนี้นะครับแล้วก็เราก็คงจะผ่านไปด้วยกันนะครับขอบคุณครับ